หาแม่บ่เจอน้องผู้น้อยนี่เด้อ <laughs> วันเพ็ญจุมชัยทักทายจ้า พ่อสนั่นดอกบัว สวัสดีค่ะแล้วว่าแล้วก็ทักทายเนาะทักเพิ่นก็ทัก คุณแม่ยืนด้วยลำแข้งแล้วแล้วไปส่งแล้วสิไปส่งมันเฮือนพุ่นน่ะสิไปขอปลาซิวมาหมกนำ <laughs> ก็น่าบ่มีหยังเว้าก็อัน หาแนวเว้าของเฮานี่ล่ะว่าซั่นคือคือในใจเจ้าของก็ก็เฮ็ดได้บัดนี้บ่มีหยังแล้ว คิดฮอดเด้อครับ คุณแม่เขียนเอ้ยก็ขอบคุณหลาย ๆ เนาะลูกจอยคือฮอดจั่งซี้แหล้วเฮาบ่มีผู้แนะนำมันอันนี้อยู่ดิเพราะฉะนั้นจะว่า ตอบสนุก ผมเราบอกกันนะยายสิไปนำเด้อนัดพบเด้อเพราะฉะนั้น ไปบ่เป็นอีหลีเดะยอมรับว่าไปบ่เป็นคันคันไปพ้อก็สวัสดีครับแม่เขียนคนสวยในใจลูกชายทุกคน <laughs> คุณแม่วรดาเอ๋ย คุณน้อยธรรมวิมาย สวัสดีจ้ากำลังรับชมนะจ๊ะแล้วสวัสดีจ้า <laughs> ยายไปกินหมกปลาซิวเด้อมื้อแลง <laughs> มีบ่ล่ะ <laughs> อย่าว่ากินเบิดเด้อ <laughs> คุณพ่อวิมลยังมาก่อนหน่อยเนาะคุณพ่อวิมลโอ้ยก็ขอบคุณหลาย ๆเด้อพ่อวิมลแม่นมาเบิ่งซื่อๆก็ดีใจเด้คุณพ่อแล้วสวัสดีจ้า คุณพ่อวิมลโอ้คุณพ่อสนั่นคุณพ่อสนั่นตอบกลับพ่อวิมลเพราะว่าไล่มากับบ่ทันได้ไล่ดุลปานใดเนาะถือว่าก็ขึ้นเร็วอยู่ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดเราเราก็อยากอยากไปให้ทันหมู่เนาะหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นไปเบิดแล้วล่ะหมู่เพิ่นก็ได้อันนั้นเบิดแล้วล่ะนางเอกมากมากเลย โอ้ย คิดถึงนางเอกเลยคุณแม่บุญมีคลิปก็บ่ได้ลงคลิปยาวบัดนี้ไปลงแต่คลิปเรียวคลิปสั้นเนาะยายก็ลงตลอด แต่หน้าที่มันบ่ขึ้นเดะของยายหั้นผู้เพิ่นรู้เด้เพิ่นบอกเพิ่นบอกตลอดเดะคุณวันเพ็ญตอบกับคุณแม่วรดามาหาเนาะอยู่เชียงใหม่พุ่นเดะ <laughs> อยู่เชียงใหม่เด้คุณ คุณสมัย มาหาเนาะอยู่เชียงใหม่พุ่นเด้ <laughs> อยู่เชียงใหม่เด้คุณ คุณสมัย เนาะ เป็นเรื่องสุดนิสัยเพราะว่า เพราะว่าแม่ย่าบ่ บ่เก่ง <laughs> แม่ย่าบ่เก่ง กินแลงพู้นทุ่มหนึ่ง คุณพ่อทองหลางตอบกลับแม่บุญมีพรหมมีสวัสดี ข้างเถื่อเลย <laughs> คันบ่ได้กินลาบอีสานก็สิไปกินหมกปลาซิวพู้นล่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะ ยายเลยมาเฮ็ดคือเพิ่นว่า อืม เพิ่นบอก มาเฮ็ด จั่งขึ้นมาแหน่ เมื่อ เมื่อคืนครับ ขอให้คลิปคุณแม่แตกล้าน แม่บุญมี สวัสดีครับ แม่บุญมีเอ๋ย <laughs> แม่บุญมีแล้ว ท้องแดงซั่นน่ะ สิเปิดบ้านแล้วร้อง <laughs> ร้องรำอยู่ เอ จ้าลูกแล้ววะ แล้วแล้ว พอท้องหลางแล้วก็ เพราะว่าไลฟ์มาก็บ่ทันได้ไลฟ์โดนปานใดเนาะ ถือว่าก็ขึ้นเร็วอยู่ พ่อทองหลางนี่เลาเลานำหาแม่ของลูกบ่ทันเจอเดะ คุณจิรนันท์ คุณยืนด้วยลำแข้ง เปิดตาไว้ให้อยู่เด้อยาย <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่นๆเปิดตา อันพอหิวข้าวอั่น เราบ่ปกติเนาะ เหงื่อออกย้อยเลยเดะ ในใจก็ได้ <laughs> เป็นเป็นคนเว้าดังอะนะเรือนหมอลงสีเนาะคุณแม่ ได้เร็วเนาะ ตอนแรกยายบ่ได้ไลฟ์เดะ อันลงแต่คลิปมันมันเลยบ่ได้เวลา ค่ะ คุณตาทองหลาง คุณคุณวรดาก็ตอบคุณพ่อทองหลางเนาะ ค่ะ คุณตาทองหลาง คุณคุณวรดาก็ตอบคุณพ่อทองหลางเนาะ ไหนเนาะคุณภาษาอังกฤษเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีนะจ๊ะคุณ อืมคุณภาษา อันแนวอันร้องสารพันซุมื้อเนาะ ก็เลย วิมลมาแล้วมาแล้วคุณพ่อวิมลสวัสดีนะจ๊ะ คุณยืนด้วยลำแข้งต่อ เอ้ย <laughs> จะได้ไปเรียนวีซ่าน้ำอยู่นี่ <laughs> คุณพ่อคุณแม่พรทิพย์แล้วก็สวัสดีคุณสนันค่ะเราว่า พ่อสนันดอกบัวสวัสดีค่ะเราว่าแล้วก็ ทักทายเนาะทักเพิ่นก็ทัก เพิ่นขึ้นมาบอกว่า ให้ขึ้นไลฟ์เออ อันเพิ่นบอกว่าให้ อาจารย์สอน <laughs> สอนลูกศิษย์ <laughs> สอนลูกศิษย์เด้อลูกศิษย์ลูกศิษย์ปึ๊บ ก็เงียบมาเลย ก็บ่เห็น บางยาฟ้าฮ้องเด้ ฮ้องคือสิเทลงนี่แหละ สวัสดีจ้า มากครับแม่เจอกับเจอกันอีกแล้ว คุณแม่วรดามาเล่าว่าเป็นเกียรติก็ขอบคุณหลายๆเนาะเป็นเกียรติ เราขึ้นมาเด้ <laughs> แล้วไปดนแล้วเราขึ้นมา คุณแม่บุญมีคือกันเดี๋ยวนี้อันของค่อยก็บ่เห็นดวงตาเดี๋ยวนี้เขาบ่เห็นหยังเด้เขาก็ <laughs> ลูกชายทวงตลอดเด้ <laughs> ย่านแต่แม่บ่ไปหานางเอก นางเอกเพิ่นก็จักอยู่ไส เนาะ เจ้าหยังล่ะมาเว้านำเพิ่นเฮาคือเว้าบ่เป็นว่าซั่น แต่เฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็เว้าไปแหล้วเนาะก็ แม่ ก็เลยป้าน้อยมาหมก ทางบ้านนี่ เดี๋ยวนี้น้ำตึงอยู่อัน โอ้ เราสวัสดีลูกวันเพ็ญโอ้รู้จักกันบ่นี่ สวัสดีค่ะพ่อทองหลางฮะได้ ยายก็บ่เข้าใจอันนี้ละอีก ได้เร็วเนาะ ตอนแรกยายบ่ได้ไลฟ์เด้ อันลงแต่คลิปมันมันเลยบ่ได้เวลา มีโอกาสเราจังไปเที่ยวเชียงใหม่ เดี๋ยวมันสิมีดอกโอกาสเนาะ คนที่เธอชอบตอบกับพ่อวิมลสวัสดีครับ แต่มันบ่ตรงกันบัดนี้ แต่จักสิถามไผเนาะก็บ่มีหม้องถาม <laughs> เพราะฉะนั้น เห็น อัน พ่อทองหลางแล้วเป็นดวงใจของคุณสวไปทางใดก็ทักทายแล้วโอ้ยเป็นพวงนำเราเด้เนาะคุณ พ่อทองหลางเราเป็นคนเก่ง มากครับแม่เจอกับเจอกันอีกแล้ว คุณแม่วรดามาเล่าว่าเป็นเกียรติก็ขอบคุณหลายๆเนาะเป็นเกียรติ สหัสพลเราว่าเราก็ทักทายคุณวรดาคุณแม่บุญมีเนาะ คุณแม่บุญ เพิ่นฮู้บอกเฮาเนาะ ยายบ่ค่อยรู้หยังเด้ รู้น้อย รู้กับบางครั้งก็ ซับ สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ ยายก็มาตามหาเวลา เมื่อ เมื่อคืนครับ ขอให้คลิปคุณแม่แตกละ เห็นแล้ว คันตอบผิดก็ตอบไม่ก็ได้ <laughs> คุณแม่บุญมีครับ ลูกคิด หาแต่เวลา คันบ่ตามก็บ่ได้ แล้ว แต่บางคนเพิ่นบ่สนุกดอกแต่ยายนี่